ปล่อยโฮ นาฟฉัฐนันท์รู้สึกไม่โอเคโดนผู้ใหญ่ในวงการด่าแรง ฟาดกลับทำผิดอะไร ว้ายเหมือนจะเกิดดราม่าหรือเปล่านะ เมื่อนาฟฉัฐนันท์หลานสาวของแพทณปภาออกมาปล่อยโฮไลฟ์สดระบายความในใจ หลังถูกผู้ใหญ่ในวงการท่านหนึ่งต่อว่ากลางรายการของมดดำคชาภา จึงทำให้ชาวเน็ตบางกลุ่มเข้ามาลุมด่าทอเจ้าตัวโดยสาวนาฟได้เผยว่ามีผู้ใหญ่มาด่านาฟและลามไปถึงพี่แพท คือตนรู้สึกไม่โอเค แต่ไม่ได้ไม่ยอมรับผิดนะ ถ้าตนผิดตนยอมรับและพร้อมปรับปรุงตัว แต่อันนี้อยู่ดีๆเดินมาด่า แล้วเอาไปทำข่าว พอข่าวออกมาทุกคนก็มาลุมด่าตน ลามไปถึงพ่อแม่และครอบครัว ลำพังด่าตนไม่มีอะไรเลย แต่ขอร้องอย่ามาว่าที่บ้าน เพราะที่บ้านเลี้ยงดูมาอย่างดี ในรายการของพี่มดดำ จริงๆเขาด่าเยอะกว่านั้น แต่รายการตัดออกเท่านั้น วันนี้แค่อยากออกมาพูดเท่านั้นเอง เนื่องจากทบทวนตัวเองมาหลายวันมาก ว่าผิดขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมต้องใช้คำพูดแรงแบบนี้ ส่วนตัวไม่ได้สนใจอะไร แต่เขามาด่าพี่แพทด้วย แล้วคนที่ได้ยินในรายการก็คืออึ้งกันไปหมดเลย ว่าทำไมว่าพี่แพทแบบนี้